Madame 44 และ Backstage Boys เอาละครับทั้งสองทีมที่ยิ่งใหญ่นี้นะครับจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับหลังจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของ 101 โหวตบน W ครับจะเลือกทีมไหนที่ได้ใจได้1คะแนนที่มีค่าของคุณ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ผมจะเริ่มที่ Madame 44 Bring me to life
How can you see into my eyes like open doors, leading you them into my core, where I've become so numb? Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Bid my blood to run, for I come undone. Save me from the nothing I've become. Bring me to life. Bring me to life. Wake me up inside, wake me up inside. Call my name and save me from the dark. Bid my blood to run, for I come undone. Save me from the nothing I become. Bring me to
เอาละครับ ยังไม่จบนะ ทีมนี้ก็มาเต็มเหมือนกัน Backstage Boys กับกระบี่ไร้เทียมทาน เชิญครับ
步子在山坡，高處未算高，命運在冷笑，暗自笑無路，浮雲在心頂發出警告，我高是闊步。
虽只是山头，万苦满布，胆小非英雄，血不断停步，蓝眼的血路，寂寞是命途。
明月远山高，会个孤高。抛开爱慕，包装煎熬，早知代价高。西风冲尽，更中战场，必须破龙路。
โอ้โหสองทีมนี้ ผมรักพวกคุณจังเลยอ่ะพวกคุณสุดยอดมากๆเลยอ่ะแต่เอาล่ะครับคนที่เครียดไม่ใช่พวกเรา101โหวตบน W ครับ โหวตครับ มันเป็นโจทย์ที่เครียดมากครับแต่101คนบน W ทำการเลือกเรียบร้อยแล้วล่ะครับถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอดูคะแนนครับ56ต่อ45ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสด 50,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี เงินก้อนนี้นะครับคุณสามารถยอมแพ้ได้นะครับหยิบเงินแล้วกลับบ้านสละสิทธิ์จากการแข่งขันนั่นหมายถึงคุณถอนตัวจากการเข้าไปมีโอกาสคว้าเงิน10 ล้านบาทไปด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกในใจลึกๆว่า เราสู้เขาไม่ได้อะ ผมว่ากลับบ้านด้วยเงิน 50,000 บาทก็ไม่เลว คิดดีๆนะครับ คิดดีๆ Backstage Boys การแสดงเมื่อสักครู่นี้ของพวกคุณคุณคิดว่าคุณชนะหรือแพ้ครับ
ก็จริงๆชนะหรือแพ้ก็ มันเดายากครับผมพูดจริงๆ <laughs> แต่คือเอาเป็นว่า เวลาผมขึ้นเวทีครับ พวกผมแสดงกันไม่ได้เพื่อการแข่งขันเพื่อชัยชนะแต่เพื่อมอบความสุขให้ทุกคน อยากมอบให้คนดู อยากให้คุณประทับใจครับ
คือว่ามันเป็นคำตอบที่หล่อมาก มีใครจะตอบความจริงให้ผมได้ฟังหน่อยได้ไหมครับ ขอความจริงนิดนึง คุณคิดว่าคุณชนะหรือแพ้ครับ
ชนะหรือแพ้เนี่ยไม่รู้ครับแต่ผมไม่กดนะครับ
โอ้ <laughs> มันเป็นความจริงขึ้นมาอีกนิดนึง ขอความจริงข้างในลึกๆเลยได้ไหมครับ
ก็จากที่ผมซุ่มซ้อมมากันนะครับในทีมผมถึง 2-3 เดือนนั้นวันนี้เต็มที่แล้วก็คือยังไงต้องชนะแน่นอนครับ
ดอกสุดท้าย มีอะไรจะฝากถึง Madame 44ไหมครับ
ปราณีด้วยนะครับ
<laughs> Madame 44ครับถึงตาคุณบ้างแล้วการแสดงเมื่อสักครู่นี้คุณคิดว่าคุณชนะ หรือแพ้ครับ
คิดว่าชนะค่ะ
อะไรทำให้มั่นใจครับ
ก็ ไม่รู้สิก็สวยอะ
มีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมครับ
ก็ต้องถือว่าเขาทำการบ้านดีมากๆเลยนะคะกลุ่มนี้ ก็ประทับใจค่ะ แต่ยังไงมันก็สู้พี่ไม่ได้อ่ะ เอ๊ะจะหมั่นไส้ไป
เพราะฉะนั้นไม่มีใครสนใจเงิน 50,000 บาทก้อนนี้ ผมจะนับถอยหลังนะครับจาก 3 สิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการหยิบเงิน 50,000 บาทก้อนนี้ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ3 2 1หมดเวลาเก็บเงินครับ คะแนนแบบนี้ผมเดาไม่ถูกนะครับผมว่าจริงๆแล้วจูรี่ก็ไม่รู้ว่าใครโหวตใครไปบ้างเดากันไม่ถูกเหมือนกันเพราะคะแนนมันใกล้กันเหลือเกินนะครับ เอาละครับถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ และ The Winner is ในรอบนี้ คือ มาดาม 44ยินดีด้วยนะครับมาดาม 44ครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับความสามารถและความน่ารักของ Backstage Boys